หลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอ พระครูอาทร นวกิจ ด็อกเตอร์ ท่านพระครู โอภาสชัยรังสี เจ้าคณะตำบล ห้วยสัมภาษณ์ ท่านพระมหาธนกิจอรุโน เจ้าคณะตำบลห้วยสัมภาษณ์ เรียนท่าน ประธานคณะกรรมการ ตลอดจนท่านคณะกรรมการ ท่านนายอำเภอ ท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขต2หัวหน้าส่วนราชการ ท่านผู้บริหาร และก็ ท่านผู้นำ นะครับ ทั้งฝ่ายปกครอง และก็ฝ่ายองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทุกท่านครับ กับผมนายปัญญาพิพัฒน์บำรุง ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโนนสมบูรณ์ วิทยาฐานะผู้อำนวยการเชี่ยวชาญ ขอต้อนรับคณะกรรมการและแขกผู้มีเกียรติด้วยความยินดีดียิ่งครับ โรงเรียนบ้านโนนสมบูรณ์ได้รับการประกาศเป็น สถานศึกษาพอเพียง มาตั้งแต่ปีการศึกษา 2555 เมื่อปี 2559 ผมได้ย้ายมาลงตำแหน่งที่โรงเรียนแห่งนี้ ได้ ทราบถึงบริบทของโรงเรียนแห่งนี้ นะครับ เดิมที ป่าแห่งนี้เป็น สวนป่าชุมชน เป็นแหล่งอาหาร เป็นแหล่งเชื้อเพลิง พลังงานของชุมชน นะครับ แม้แต่ทุกวันนี้ก็เหมือนกันนะครับ ป่าแห่งนี้ เหลืออยู่ประมาณ 11 ไร่นะก็เป็นแหล่งอาหารของพี่น้อง ชุมชนโนนสมบูรณ์นะครับ ทั้ง7หมู่ นะครับ ผมจึงได้คิด ก่อตั้งศูนย์การเรียนรู้ขึ้น โดยเป้าหมายในครั้งแรกเนี่ยเพื่อที่จะให้ เป็นศูนย์ที่จะให้นักเรียนลูกโรงเรียนได้เรียนรู้ เท่านั้นเองนะครับ แล้วก็ให้ชุมชนมีส่วนร่วมเท่านั้นเอง นะครับ เพื่อที่จะขับเคลื่อน หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สู่เด็ก นะครับ 2 3 4 แล้วก็ 3 4 2 ก็คือ ความรู้คู่คุณธรรม นะครับ โดยเฉพาะ เด็กนักเรียน นะครับ ได้เรียนรู้ในฐาน ได้ปฏิบัติจริงโดยมีภูมิปัญญาท้องถิ่น มีคุณครู ได้ให้คำแนะนำได้ นำ องค์ความรู้ที่มีอยู่ในชุมชนมาช่วย นะครับ ส่งผลให้นักเรียนแล้วก็คุณครู ได้เรียนรู้ไปด้วยกัน แม้แต่ตัวผู้อำนวยการเองนะครับก็ได้เรียนรู้ร่วมกับเด็กๆนะครับ เพื่อที่จะนำไป ในการดำเนินชีวิต อีก3 + 1นะครับผมจะเกษียณอายุราชการ ตอนนี้ก็เริ่มวางแผนสวนหลังบ้านครับ ได้เริ่มแล้ว ซึ่งผมคิดว่าถึงแม้จะเป็นข้าราชการครูหรือท่านที่นั่งอยู่ตรงนี้ก็เหมือนกัน เดี๋ยวนี้ก็คงจะมองหาสวนหลังบ้านแล้วล่ะ นะครับเป็นวิถีชีวิตของชาวอีสานเรา นะครับ ซึ่งมีความมุ่งหวังว่าลูกๆนักเรียนจะได้สืบสาน ในศูนย์เรียนรู้ผมได้จำลอง แม้แต่เรื่องของวัฒนธรรมเช่นนา แปลงนาเนี่ยคิดขึ้นเอง แล้วก็ไม่ลืมที่จะมีโพนนะครับโพนบ้านเฮาเอิ้นโพนไตแหกนะครับ ผมทำไว้เพื่อที่ให้ลูกนักเรียนได้เห็น เพราะวันนี้โพนไตแหกตามนาที่บ้านเนี่ยไม่มีแล้ว ถูกแผ้วถางเป็นแปลงนาไปแล้ว นะครับ ถึงแม้ผู้ปกครองจะพาทำนาแต่วันนี้เด็กไม่ไปนาหรอกครับ เด็กไม่ไปนาก็เลยถือโอกาสว่ามาโรงเรียนก็ได้มานาด้วย นะครับจึง เป็นความตั้งใจอย่างยิ่ง ที่จะ ขับเคลื่อนให้ศูนย์แห่งนี้เป็น ศูนย์ของชุมชน เพื่อที่จะให้ พี่น้องผู้ปกครองหรือแม้แต่ส่วนราชการได้มาทำกิจกรรมร่วมกันครับ มีความมุ่งหวังว่า ถ้าแม้คณะกรรมการได้เมตตานะครับ โรงเรียนแห่งนี้ก็จะเป็นศูนย์การเรียนรู้คู่กับอำเภอประจักษ์ศิลปาคม เพื่อที่จะเป็นศูนย์ในการให้ถ่ายทอดความรู้ให้เยาวชนเราในอนาคตต่อไป ขอกราบขอบคุณท่านคณะกรรมการเป็นอย่างสูงครับขอบคุณมาก